สวัสดีพี่เพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่เจ็ดร้อยหกสิบสองนะครับเจ็ดหกสองนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบสองนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ สมเด็จวัดเกศชโยนะครับ หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็น สมเด็จเหมือนกันครับ เป็นสมเด็จ วัดระฆังครับ หมายเลขสามนะครับ เก่าแห้งๆเลยนะครับ มีคราบ ฝุ่นคราบดินนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจิตนะครับ เหรียญหลวงพ่อจิตวัดสัตนาถนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ สองสี่ห้าแปดนะครับเนี่ย เหรียญหลวงพ่อจิตวัดสัตนาถนะครับ เก่านะครับ แห้งๆเลยนะครับ ตัวหนังสือตัวยันนะครับ คมเลยนะครับ หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดของด่านครับ เป็นเหรียญกไหล่ทองนะครับ นี่ก็สองสี่กว่านะครับ เป็นเหรียญ นี่ครับหูเชื่อมนะครับ พ่อปานวัดของด่านนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นนางกวักหลวงปู่บุญนะครับ นางกวักหลวงปู่บุญหลังยันนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นนางกวักหล่อนะครับเมฆพัดนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเชื้อนะครับวัดใหม่บำเพ็ญบุญครับเป็นเนื้อฝาบาทนะปีสองพันห้าร้อยหกนะครับ เหรียญหลวงพ่อเชื้อนะปีสองพันห้าร้อยหกนะครับ ฝาบาทเก่าๆแห้งๆเลยนะครับนี่นะครับ สภาพยังสวยนะครับหิ่งๆเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับสภาพใช้นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับสภาพใช้หมายเลขแปดนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นหมากทุยนะครับเนี่ยทัก เชือกลงรักนะครับเก่านะครับ เก่านะครับนี่ครับรักกับเชือกนี่ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เก่าแห้งๆนะครับ เขย่านี่จะมีคอนคลอนนะครับ หมากทุยนะครับ หมายเลขสิบนะครับ เป็นชูชกนะครับชูชกไม้แกะนะครับ ชูชกไม้แกะนะครับ มีรอยจานนะครับมีรอยจาน แกะแบบชาวบ้านนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญเก่าจังหวัดราชบุรีนะครับ เหรียญเก่าวัดสอลึกนะครับ สองสี่หกสองนะครับหลวงพ่อคงนะครับ วัดสัทธาราชนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับสองสี่หกสองนะครับ นี่ครับตื้นแต่คมนะครับ เป็นพระยุคเก่านะครับสองสี่กว่านะครับ ยันคมๆเลยครับดูตัวยันนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ เป็นพระชัยนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับหมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ เหรียญหลวงพ่อปานสองสี่กว่านะครับนี่ครับ ที่ระลึกในการสร้างหอสวดมนต์นะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเนี่ยครับ ตัวหนังสือตัวยันคมเลยนะครับ มีเส้นแตกนะครับ สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ นี่เป็นเหรียญหล่อรุ่นสองนะครับมีตะไบนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงครุฑนะครับ เก่านะครับ ผงด้านบนนะครับ สภาพยังสวยนะครับนะครับยังคมอยู่นะครับ อันนี้สิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อโตวัดวิหารทองนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดวิหารทองสองสี่หกศูนย์นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดพระโคนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับแล้วฝังตะกรุดนะครับตะกรุด ด้านล่างฝังตะกรุดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เป็นเจดีย์นะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหนุมานเก่านะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ไม่ทราบที่นะครับเก่านะครับสภาพนิ่งๆเลยนะครับนี่ครับ เศษผงเศษฝุ่นใยแมงมุมนะครับนี่ครับ เก่าสภาพหิ้งเลยนะครับ สิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อน้อยเนื้อทองผสมหมายเลขสิบเก้านะครับ ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับ พ่อธรรมจักรนะครับ ยี่สิบนะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อธรรมจักรนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับเป็นซุ้มกอนะครับ เป็นซุ้มกอสองหน้าเนื้อดินนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพิมพ์พระรอดนะครับ วัดช้างให้นะครับด้านหลังโรยแร่นะครับเนี่ยครับ นี่นะครับคาบว่านยางว่านนะครับด้านหน้านะครับ สภาพยังสวยเลยนะครับองค์แรกนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดเมืองยะลานะครับนี่ครับพิมพ์อิคิวซังนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ วัดเมืองยะลาปีสองพันห้าร้อยห้านะครับนี่นะครับ ด้านหลังโรยแร่เหมือนกันครับเป็นเนื้อว่านเหมือนกันนะครับ พุทธทวดอิคิวซังวัดเมืองยะลานะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญย่ำโมนะครับท้าวสุรนารีนะครับ เป็นเหรียญท้าวสุรนารีสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับ ไหลทองนะครับ ภาพสวยคมนะครับเนี่ยครับไหลทอง ก็มีหลุดล่อนไปบ้างนะครับเนี่ยครับ ตามอายุนะครับ คมเลยนะครับเนี่ยขอบนะครับสันนะครับ ตรงหนังสือนะครับนี่คมเลยนะครับ เป็นแท่งๆเลยนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ หลวงพ่อปล้องนะครับวัดหลุมดินนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับสนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีเงินเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ